ช่วงนี้ชี้ขาดทีเด็ดปวประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 บอลสดสูงต่ำเลขเต็มเจอกันในบ้านนะครับส่วน 2 ตัวเน้นๆพร้อมนำเสนอเช่นเดิม ไม่พูดเยอะเราไปกันเลยเต็งเน้นโครงการ 1 พรีเมียร์อังกฤษคืนนี้ คู่นี้ลงเตะเวลา 02:30 น.คู่ระหว่างเวสต์แฮมเจอกับบอร์นมัธ คู่นี้ผมชี้ขาดไปที่เวสต์แฮม เต็งเน้นโครงการ 2 ลาลิก้าสเปน คู่นี้ลงเตะเวลา 03:00 ตรง คู่ระหว่างเกตาเฟ่เจอกับเลอันมาดริด คู่นี้ผมชี้ขาดไปที่เลอันมาดริด วันนี้งานดีงานร้อยงานสปอยบอลทีเด็ด ไม่ต้องลีลาท่าทีเยอะชอบจัดก็ซัดไป สดเต็งสเต็ปผมคัดมาแล้วเด็ดๆทุกวัน